SCG ก่อตั้งในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2456 ตามพระบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เพื่อผลิตปูนซีเมนต์ซึ่งเป็นวัสดุก่อสร้างสำคัญในการพัฒนาประเทศในขณะนั้น และได้ผ่านการเรียนรู้ปรับตัวพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการยอมรับเป็นองค์กรต้นแบบชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน และพร้อมก้าวสู่การแข่งขันระดับโลก ปัจจุบัน บริษัท SCG แบ่งธุรกิจหลักออกเป็น 3 ธุรกิจ ได้แก่ SCG ซีเมนต์ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง SCG Chemical และ SCG Packaging มีบริษัทย่อยภายใต้แบรนด์มากกว่า 200 บริษัท สร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ และบริการที่ตอบโจทย์ของผู้บริโภค โดยดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้หลักบรรษัทภิบาลที่ดี บริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัดก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2505 หนึ่งในบริษัทภายใต้ธุรกิจ SCG ซีเมนต์ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง ซึ่งเป็นธุรกิจผู้ผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์และคอนกรีต โดยเป็นโรงงานผลิตปูนซีเมนต์ไทยแห่งแรกและแห่งเดียวในภาคใต้ และเป็นฐานการผลิตที่สำคัญแห่งหนึ่งของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ที่ได้รับการยอมรับในตลาดทั่วภูมิภาคมายาวนาน ด้วยคุณภาพมาตรฐานและชื่อเสียง จึงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับสากล บริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัด มีฐานการส่งออกสินค้าไปยัง 10 ประเทศใน 3 ภูมิภาคของโลก ด้วยประสบการณ์อันยาวนาน บริษัทได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาปรับปรุงและพัฒนาขบวนการผลิตเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ทั้งในด้านประสิทธิภาพควบคู่กับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เริ่มจากการบดวัตถุดิบหลักโดยใช้ลมร้อนไล่ความชื้น จากนั้นวัตถุดิบส่วนที่บดละเอียดจนได้ขนาดแล้วนำไปเก็บไว้ที่ไซโล เพื่อคลุกเคล้าส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนต่อไป วัตถุดิบที่ถูกบดละเอียดแล้วจะถูกลำเลียงขึ้นไปบนหออุ่นที่มีลมร้อนไหลผ่าน จากนั้นจึงไหลเข้าสู่หม้อเผาจนส่วนผสมต่างๆทำปฏิกิริยากันกลายเป็นปูนเม็ดและถูกส่งผ่านไปยังหม้อเย็นเพื่อลดอุณหภูมิ ปูนเม็ดที่ได้จะถูกนำไปสู่ขั้นตอนการบดโดยนำมาผสมกับยิปซัมแล้วลำเลียงไปยังหม้อบดปูนซีเมนต์จนกลายเป็นปูนซีเมนต์ผง จากนั้นนำไปแยกความละเอียดจนได้ปูนที่มีความละเอียดตามความต้องการแล้ว จึงนำไปเก็บในไซโลพร้อมจ่ายให้ลูกค้าต่อไป โดยมีระบบขนส่งและการกระจายสินค้าที่รวดเร็ว ถูกต้องและแม่นยำเพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างพอเพียง ได้แก่ระบบจ่ายปูนซีเมนต์ชนิดผง ซึ่งสามารถรับสินค้าได้โดยตรงจากไซโล ระบบจ่ายปูนซีเมนต์ชนิดถุง ปัจจุบัน บริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัดมีกำลังการผลิต 6.9 ล้านตันต่อปี มีกำลังการจ่ายกว่า 13,800 ตันต่อวัน จึงถือเป็นกำลังสำคัญในการผลิตปูนซีเมนต์เพื่อรองรับความต้องการในภูมิภาคตอนใต้ของประเทศ ด้วยความตระหนักในความรับผิดชอบต่อสังคม เราจึงมีระบบควบคุมกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนให้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน เริ่มตั้งแต่การทำเหมืองแบบรักษาสิ่งแวดล้อม โดยใช้ระบบปิดด้วยวิธี Semi Open Cut ซึ่งเป็นการพัฒนาหน้าเหมืองจากข้างในของภูเขาเพื่อป้องกันการกระจายของฝุ่น และลดมลภาวะของเสียงออกสู่ภายนอก รักษาสภาพภายนอกของภูเขาให้สวยงาม และปลูกต้นไม้ทดแทนในพื้นที่ที่เลิกผลิตแล้วอย่างต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูสภาพเหมืองให้ทรัพยากรป่าได้อยู่ในสภาพสมบูรณ์อย่างเดิม ที่สำคัญยังได้นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาทิระบบกักเก็บน้ำเพื่อกลับมาใช้ในกระบวนการผลิตใหม่ จึงไม่มีการปล่อยน้ำเสียออกสู่ภายนอก และนับเป็นโรงงานปูนซีเมนต์แห่งแรกที่ใช้เทคโนโลยีในการดักจับฝุ่นแบบถุงกรองที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยติดตั้งเครื่องดักจับฝุ่นแบบไฟฟ้าสถิต และเครื่องดักฝุ่นแบบถุงกรองในทุกจุดที่เป็นแหล่งเกิดฝุ่น เพื่อลดการปล่อยฝุ่นละอองออกไปนอกระบบ นอกจากนั้นยังเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยที่มีการติดตั้งระบบ Gas Suspension Absorber หรือ GSA เพื่อจัดการกับก๊าซซัลเฟอร์ก่อนปล่อยสู่บรรยากาศอีกด้วย ในด้านของการอนุรักษ์พลังงาน บริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัดได้นำเทคโนโลยีต่างๆ มาเพื่อช่วยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการนำลมร้อนที่เหลือจากกระบวนการผลิตมาเข้าสู่กระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ในโรงงาน การใช้เครื่องบดในระบบบีบอัดประสิทธิภาพสูง แต่ใช้พลังงานต่ำในการบดซีเมนต์ โดยปูนซีเมนต์ที่ผลิตได้ยังคงคุณภาพได้มาตรฐานสูงดังเดิม โครงการนำวัสดุเหลือใช้จากอุตสาหกรรมและเชื้อเพลิงชีวมวล เช่น น้ำมันเครื่องที่ใช้แล้ว เศษไม้ ยางพารา ปาล์ม และขี้เลื่อยมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในขบวนการผลิตเพื่อช่วยลดปริมาณขยะ และช่วยประหยัดพลังงานได้อย่างเป็นรูปธรรม บริษัทได้ทำการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้นวัตกรรมปูนซีเมนต์ประสิทธิภาพสูงสุด ที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทุกประเภทงาน อาทิ งานโครงสร้าง งานก่อ ฉาบ เท เสือปูนซีเมนต์ฉาบสูตรพิเศษ และปูนไฮบริดนวัตกรรมล่าสุดของปูนซีเมนต์เพื่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ได้มีการปรับตัวเพื่อเสริมขีดความสามารถทางการแข่งขัน ให้รับกับความเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ มาตลอด มีการยกระดับกระบวนการทำงานของกลุ่มธุรกิจซีเมนต์และโซลูชันงานก่อสร้าง Cement and Construction Solution Business โดยอาศัยเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งทั้งในระดับท้องถิ่นถึงระดับประเทศ เพื่อยกระดับวงการการก่อสร้างไทยให้เป็นสังคมรุ่งเรือง Well Community ที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตลอดห่วงโซ่คุณค่าได้รับประโยชน์และเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน รวมทั้งเกิดสังคมสีเขียว Green Society ที่มีการบริหารจัดการทรัพยากรในการก่อสร้างทั้งวัตถุดิบ คน งบประมาณ และเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดผลประโยชน์ที่จับต้องได้เชิงคุณค่าทางเศรษฐกิจ ผ่านกลยุทธ์ 3 ด้าน คือการใช้ Construction Solution Technology ตอบโจทย์ความต้องการและแก้ปัญหาให้ลูกค้า การนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาช่วยตอบโจทย์การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าสูงสุด และการตั้งศูนย์รวมความเชี่ยวชาญ CPAC Solution Center ศูนย์รวมที่คนในวงการก่อสร้างแต่ละจังหวัดสามารถมาแลกเปลี่ยนความรู้ วิธีบริหารงานก่อสร้าง รวมถึงหาโซลูชันต่างๆในพื้นที่ ซึ่งจะช่วยเชื่อมโยงนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีจากผู้เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหาต่างๆ ในงานก่อสร้างให้มีประสิทธิภาพและครบวงจร อีกทั้งยังมุ่งส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพนักงานและครอบครัว และสนับสนุนให้พนักงานได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์โครงการต่างๆ เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนและสร้างความเจริญเข้มแข็งให้กับสังคมไทยได้อย่างยั่งยืน สร้างโอกาสให้พนักงานและชุมชนเกิดความใกล้ชิดผูกพันกัน เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน จากการดำเนินธุรกิจโดยการรักษามาตรฐานในด้านต่างๆ ทั้งในแง่คุณภาพของสินค้าและการบริการด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งดูแลพนักงาน คู่ธุรกิจ และการเอาใจใส่ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้บริษัทได้รับรางวัลมาตรฐานทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิ Deming Appreciation Prize ซึ่งเป็นรางวัลรองรับประสิทธิภาพในการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ โดยเป็นบริษัทผลิตปูนซีเมนต์รายแรกของโลกที่ได้รับรางวัลนี้ TPM หรือ Total Productive Maintenance ในระดับ Excellent Award และรางวัลโรงงานสีเขียวระดับที่ 5 เป็นมาตรฐานสูงสุดจากกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นการรับรองว่าบริษัทได้ให้การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการดำเนินธุรกิจได้อย่างดีเยี่ยม บริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัด ยังคงมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม โดยผลิตสินค้าและบริการที่ดีมีคุณภาพ ควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อม พัฒนาสู่ความเป็นเลิศในทุกด้าน เพื่อเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมที่มีส่วนร่วมพัฒนาสร้างความเจริญ และเป็นศูนย์กลางธุรกิจและการค้าที่สำคัญของภาคใต้ อันจะส่งผลต่อความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ให้สมกับเป็นบริษัทชั้นนำของคนไทยตลอดไป